วิธีเฮ็ดตะเกียงพี่น้อง เวลาไฟดับ เบิ่งกันพี่น้อง นี่พี่น้องนะครับ ข้าวสารเฮาครับ เทลงไปพี่น้องนะครับ <laughs> นี่พี่น้องนะครับ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็เติมน้ำลงไปพี่น้อง พี่น้อง น้ำเทลงไปพี่น้อง เฮาอย่าให้มันหลายพี่น้อง นี่พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เฮานำคัตเติ้ลบัดแนวผุนหูมาเฮ็ดก็ได้ แต่ผมใส่ไม้ไผ่พี่น้อง ครับ มันจะมีรูพี่น้อง เฮาเอาสำลีมาพันพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ผมจะสาธิตให้เบิ่งครับผม พี่น้อง เฮาก็เทน้ำมันลงไปพี่น้อง น้ำมันที่เฮาใส่แล้วพี่น้อง น้ำมันพืชนะครับ เทลงไปพี่น้อง ปึ๊บ นี่พี่น้อง เฮาอย่าให้มันล้นนะพี่น้องนะ นะครับ <laughs> เนียนมากพี่น้อง ในการ <laughs> ผลิตตะเกียงพี่น้อง ครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นี่ น้ำมันมันก็จะลอยเหนือน้ำอยู่แล้วพี่น้อง มันแยกเป็นคนละส่วนอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ เฮาก็เสียบตัวนี้ลงไปพี่น้อง ถ้าผมจะเสียบลงไปมันก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าผมเอาจุ่มน้ำมันดีกว่าพี่น้องนะครับ อันนี้ในสถานที่จริงพี่น้อง แล้วเฮาก็เสียบตัวนี้ลงไปพี่น้อง ครับ ครับ เสียบลงไปพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง <laughs> นะครับ เฮาก็จุดไฟเลยครับพี่น้อง นะพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง ครับผม จุดไฟพี่น้อง ครับผม เกิดเฮาไปอยู่นำท่งนำท่าพี่น้อง ใช้ได้พี่น้อง นะครับ บ่มีไฟฟ้า น้ำมันมันนานซึมแน่พี่น้อง นะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ มันสิค่อยๆลุกพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวมันก็ค่อยซึมขึ้นมาพี่น้อง ครับ อันนี้สมมุติว่าอยู่เถียงนาพี่น้อง สถานที่จริงนะพี่น้อง ครับ มันจะค่อยดูดน้ำมันขึ้นมาพี่น้อง เอาใส่อันแนวผุนหูเฮ็ดก็ได้พี่น้อง ครับผม ครับ เป็นวิทยาทานพี่น้อง ครับ ค่อยๆลุกขึ้นมาพี่น้อง จนกว่าน้ำมันพืชนี่จะหมดไปนะพี่น้องนะ นะครับ <laughs> ดีบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดแนวแฮปปี้เบิร์ธเดย์นี่พี่น้องครับ ผลิตตะเกียงพี่น้อง ครับผม มันจะไหม้จนกว่าน้ำมันพืชจะหมดนะครับพี่น้อง ครับผม เพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกคนพี่น้อง ใส่แนวผุนหูก็ได้พี่น้อง ครับพี่น้อง ลุกขึ้นแฮงขึ้นแฮงขึ้นพี่น้อง นี่เป็นตะเกียงได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปใช้นั่นนะครับ อย่าไปใช้เป็นพวกไอ้นั่นพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไหม้ พวกไอ้พลาสติกพี่น้อง เฮาต้องใช้แก้วพี่น้อง พี่น้อง รู้บ่พี่น้อง <laughs> อันนี้สมมติว่าอยู่นำเถียงนาพี่น้องนะครับ ลุกขึ้นแฮงขึ้นแฮงขึ้น จนกว่าน้ำมันพืชจะหมดพี่น้อง ทนทานพี่น้องนะครับ ครับผม คันเฮาลืมตะเกียงหรืออยู่บ้านไฟฟ้าดับบ่มีเทียนพี่น้อง สามารถนำไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าประยุกต์ใช้ได้พี่น้องครับ น้ำมันพืชหยังก็ตามซ่างพี่น้องนะครับ ครับ เฮาก็เฮ็ดประมาณพี่น้อง บ่ให้มันล้นครับ ได้โดนพี่น้องนะครับ อันนี้ผมเอาสำลีมาเคี่ยนเฉยๆนะครับพี่น้องนะครับ สำลีมาเคี่ยน เฮ็ดทดสอบเบิ่งพี่น้องนะครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ <laughs> นำไปใช้ได้นะครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องลุกขึ้นแฮงบึ้มๆ เลยพี่น้อง